หุ้นกู้บริษัท ไซมิส แอสเสท จำกัดมหาชน ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ สอง ปี อัตราดอกเบี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดให้จองซื้อ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับหุ้นกู้ไซมิสกันนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ต้องทำความรู้จักก่อนว่าหุ้นกู้นะครับเป็นการลงทุนประเภทหนึ่ง ซึ่งมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูล ศึกษาผลิตภัณฑ์ก่อนการลงทุนทุกครั้งนะครับ บริษัท ไซมิส แอสเสท จำกัดมหาชนนะครับ ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยออกเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์มีประกันนะครับ จ่ายดอกเบี้ยทุกๆสามเดือน ดอกเบี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อายุ สอง ปี เปิดให้จองซื้อ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ โดยหลักประกันเป็นการจำนองที่ดินและสิ่งปลูกสร้างจังหวัดเชียงใหม่ และห้องชุดโครงการไซมิส เอ็กซ์คลูซีฟ คลีน และหรือห้องชุดโครงการไซมิสราชคู และหรือห้องชุดโครงการบลอสซัมคอนโดนะครับ แอทสาทรเจริญราษฎร์นะครับ และหรือ ห้องชุดโครงการไซมิส เอ็กซ์คลูซีฟ และหรือห้องชุดโครงการไซมิสสุขุมวิท สี่สิบแปด และหรือห้องชุดโครงการไซมิสสุขุมวิท แปด แปดเจ็ด มูลค่ารวมนะครับ ยังไม่ได้ระบุนะว่าประมาณเท่าไหร่ โดยดำรงมูลค่ารวมหลักประกันไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดสาม เท่าของมูลค่าหุ้นกู้ที่เสนอขายได้ตลอดอายุหุ้นกู้นั่นเองนะครับ แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนบริษัท ไซมิส แอสเสท จำกัดมหาชนนะครับ เสนอขายหุ้นกู้อายุ สอง ปี อัตราดอกเบี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ชำระดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนนะครับ โดยหุ้นกู้นั้นเสนอขายต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่ โดยมีข้อจำกัดการเสนอขายและการโอนหุ้นกู้ เสนอขายหุ้นกู้เฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้น และการโอนหุ้นกู้ทุกทอดจะสามารถโอนให้เฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบัน และหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้น ทั้งนี้ผู้ออกหุ้นกู้และหรือนายทะเบียนหุ้นกู้จะไม่รับจดทะเบียนการโอนหุ้นกู้ไม่ว่าทอดใดๆ ให้กับผู้รับโอนที่ไม่ใช่ผู้ลงทุนสถาบันและผู้ลงทุนรายใหญ่เว้นแต่เป็นการโอนทางมรดกนะครับอันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้ บี บี บวกนะครับ แนวโน้มอันดับเครดิตโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัด เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกหก นะครับ ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์บูเบลจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี International ประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ Beyond จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัด บริษัทหลักทรัพย์สยามเวลจำกัด บริษัทหลักทรัพย์เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน ระยะเวลาการจองซื้อย้ำอีกครั้งหนึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ เรามาดู fact sheet กันหน่อยดีกว่านะครับ fact sheet บริษัท ไซมิส แอสเสท จำกัดมหาชน ลักษณะการประกอบธุรกิจคือพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับเพื่อจัดจำหน่ายทั้งประเภทโครงการคอนโดมิเนียมและบ้านจัดสรรนะครับทั้งแนวสูงแนวราบนะอันดับความน่าเชื่อถือนะครับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับเจ็ดในแปดอันดับความเสี่ยงความเสี่ยงมีอะไรบ้างมีห้าหัวข้อใหญ่ๆนะครับขออ่านหัวข้อแล้วกันนะ หนึ่ง ผู้ออกหุ้นกู้มีความสามารถในการชำระหนี้ต่ำนะครับ สอง ความเสี่ยงจากการขาดความต่อเนื่องจากของการโอนกรรมสิทธิ์และมีกำไรสุทธิที่ไม่ได้มาจากการดำเนินงานนะครับ สาม นะผู้ออกหุ้นกู้พึ่งพิงแหล่งเงินทุนจากสถาบันทางการเงินและการระดมทุนจากตราสารหนี้เป็นหลัก สี่ ความเสี่ยงด้านหลักประกันซึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับมูลค่าของหลักประกันอาจลดลงจากราคาตลาดนะครับ ของทรัพย์สินที่เป็นหลักประกันและหรืออาจจะลดลงสาเหตุอื่นใดที่ไม่อาจคาดการณ์ได้นะครับนับจากวันที่ออกหุ้นกู้ซึ่งหากมูลค่าบังคับขายหลักประกันได้ต่ำกว่ามูลค่าหนี้หุ้นกู้ผู้ถือหุ้นกู้สามารถบังคับชำระส่วนที่ยังคงค้างชำระกับผู้ออกหุ้นกู้ได้แต่จะต้องเข้าสู่กระบวนการฟ้องร้องนะครับผู้ออกหุ้นกู้ซึ่งไม่สามารถคาดการณ์ระยะเวลาการดำเนินงานที่แน่นอนได้และไม่ และอาจจะไม่ได้รับชำระส่วนที่ยังคงค้างคืนได้เต็มจำนวน ห้า ความเสี่ยงจากการถูกผู้รับเหมาก่อสร้างฟ้องร้องนะครับบริษัทมีข้อพิพาททางกฎหมายซึ่งอาจส่งผลต่อสินทรัพย์ของบริษัทสูงกว่าร้อยละห้าของส่วนของผู้ถือหุ้นซึ่งบริษัทและบริษัทย่อยยังไม่รับรู้นะครับประมาณการหนี้สินที่อาจจะเกิดขึ้นไว ในงบการเงินโดยข้อพิพาทนะครับมีกรณีนะ กรณีกอไก่บริษัทถูกผู้รับเหมาก่อสร้างแห่งหนึ่งฟ้องร้องเกี่ยวกับการผิดสัญญาก่อสร้างโดยมีทุนทรัพย์นะครับสี่ร้อยแปดสิบสองล้านบาทคิดเป็นร้อยละแปดของส่วนของผู้ถือหุ้นและบริษัทฟ้องแย้งโดยมีทุนทรัพย์ฟ้องแย้งที่หกร้อยหกล้านบาททั้งนี้ ศาลแพ่งมีนัดสืบพยานนะครับเดือนมีนาคมและเมษายนหกเจ็ดนั่นเองโดยประมาณนะเอาประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆสามารถเข้าไปดูในหนังสือแฟลชชีตได้นะครับ คำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใด ทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา แปดสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทั้งนี้ภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกินสองปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สามสามสามทับสาม ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาและ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่ channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิปมากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีแคมมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้ว ก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับ รวมรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับ ที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราเราท่านๆนะครับ ก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับ เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ